สวัสดีตอนบ่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่าย 2 บ่าย 3 มื้อนี้ครับ ว่าสิลงไปนาพี่น้อง บ่ได้ไปหลายมื้อแล้ว หลังจากเฮาเกี่ยวข้าวแล้วก็เฮาบ่ค่อยได้ลงไปเลยครับ ว่าสิลงไปเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง หม่องสิเอาคลอง สิเอาท่อลงก็สิได้ขุดเพิ่มบ่ เป็นจั่งใด หรือมันต่ำมันสูงครับ ก็ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ ว่าสิลงไปนาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ลงมาทุ่งนาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วครับ มื้อนี้ก็อากาศหนาวลมวีวีพี่น้อง ทางก็ดีครับพี่น้อง เพราะว่าทางเฮานี่เพิ่นสิเทคอนกรีตไว้ทุกปี ปรับปรุงไว้ทุกปี บ่ให้หลุม บ่ให้เป็นหลุมเป็นบ่อ เวลารถแล่นไปแล่นมาพี่น้อง ก็เอาทรายลงมาทุ่งไฮ่ทุ่งนา เพิ่นสิก่อหยังก็บ่ฮู้จักพ่อใหญ่ไหม ทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็ว่างเปล่าเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ตอเฟียงครับ มีแต่ตอเฟียงล่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็มันก็สิแห้งพี่น้อง ก็สิรอเฮ็ดนาปังกันอีกทีหนึ่งพี่น้อง คาดว่าหลังปีใหม่พุ้นละ อันนี้ก็หลังท่งไฮ่ท่งนาเฮาก็ว่างเปล่าครับ ข้าวน้ำก็เกี่ยวอาทิตย์เดียวเด้พี่น้อง ท่งใหญ่ๆ ข้าวหลายพันไร่หลายหมื่นไร่นี่ก็เกี่ยวอาทิตย์เดียว เพราะว่ารถมันหลายคันพี่น้อง รถมันหลายคันแล้วก็เกี่ยวมันก็แล้วเร็ว ปีนี้ก็มีพี่มีน้องเฮาหลายท่านหลายคนก็จ่มอยู่ครับ จ่มว่าได้ข้าวบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ข้าวลีบ ข้าวได้น้อย อยากได้สามรถสี่รถก็เหลืออยู่สามรถจั่งซี้ครับ อยากได้สี่รถก็เหลืออยู่สามรถจั่งซี้พี่น้อง เพราะว่าปีนี้มันข้าวเป็นโรคหลายครับ สาเหตุที่เป็นโรคก็มีหลายปัจจัยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนานี่ก็ หนึ่ง ฝนมันบ่ตกได้น้ำได้เนื้อ ฝนก็ตกดูอยู่พี่น้อง แต่ว่าหังตกคราวเดียวก็ไปครับ ตกคราวเดียวก็ไป ตกคราวเดียวก็ไป น้ำก็เลยบ่ขังไฮ่นา ถ้าบ่มีน้ำเขื่อนก็แม่นแย่พี่น้อง ปีนี้เฮ็ดนานี่ดี น้ำเขื่อนมาเลี้ยง น้ำเขื่อนมาเลี้ยงก็เลย น้ำก็เลยบ่ขาดนา ก็ดีไปพี่น้อง ลงมาท่งก็เก็บบักกอกนำเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ฮอดท่งฮอดท่าเด้อพี่น้อง เก็บบักกอกพี่น้อง ใส่ตำส้มครับ บักกอกต้นนี้แซ่บๆ เด้อพี่น้อง เบิ่งต้นมันนี่ครับนี่ นี่ครับ บักกอกต้นนี้แซ่บพี่น้อง นี่ครับหน่วยที่เก็บได้ ได้หลายหน่วยอยู่พี่น้อง นี่ครับ มันโลนแล้วพี่น้อง กอกต้นนี้ใส่ตำส้มนี่สุดยอดนะครับเด้อ แซ่บ แซ่บครับ บักกอกต้นนี้ใส่ตำส้มนี่ นี่ครับ ถ้าหาบ่คักมันก็บ่พ้อ นี่พี่น้อง ต้นบักกอก ดกครับ ปีนี้บักกอกต้นนี้ดก ก็จะเก็บใส่ตำส้มทุกปีเด้ครับนี่ สมานาครับพี่น้อง บักกอกต้นนี้ จั่งไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนาเฮาหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ว่างเปล่าเด้อครับเด้อ มิดจีรีคือจิตจีเข้าฮูครับ นี่นะครับ พี่น้องเฮาก็เอาข้าวเอาน้ำเข้าขึ้นบ้านแล้วก็บ่มาใกล้กันแล้วครับ ตอนเกี่ยวข้าวแล้วก็บ่มีหยัง ก็บ่ค่อยลงท่งลงทา งัวควายก็บ่ได้เลี้ยงครับ ก็สิลงไปเบิ่งนาเจ้าของนำพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศช่วงบ่าย 3 โมงกว่าๆ พี่น้อง บ่าย 4 โมง ท่งไฮ่ท่งนายามมื้อแลงพี่น้อง บ่ได้มาหลายมื้อเลยละครับเด้อ ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดนาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเรื่อยๆ ก็มาฮอดนาแล้วครับ ก็จากบ้านมานี่ก็ประมาณหลักหนึ่งพี่น้อง กิโลหนึ่งนี่ล่ะ กิโลหนึ่งก็บ่ไกลเด้พี่น้อง ก็สิโลกว่าๆ จักหน่อย ก็แนมเห็นบ้านอยู่นี่ครับพี่น้อง นี่แนมเห็นบ้านอยู่นี่ หญ้านำทางนี่ก็ขึ้นเขียวชอุ่มเลย บ่มีพี่มีน้องเฮาเอางัวเอาควายมาเลี้ยงคือแต่เก่า แต่สมัยคุมื้อนี่ คนบ่ค่อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง เลี้ยงก็ส่วนน้อย เพราะมันใช้รถใช้ลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ขอเก็บขวดก่อนเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับ ขวดเบียร์ รถก็จอดไว้ทางนี่ล่ะพี่น้อง ก็บ่ได้มาหลายมื้อพี่น้อง หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว สิร่วม 2 อาทิตย์แล้วครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วล่ะพี่น้อง ในนาเฮาเริ่มแห้งแล้ว นี่แห้ง เริ่มแห้งแล้ว ตอเฟียงนี่ก็งามคักงามแน่เด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ได้ล้มครับ เพราะว่าข้าวเหนียวเฮานี่เป็นข้าวเหนียวเตี้ยพี่น้อง มันสิสั้น แม้แต่เฮาย่างหว่านปุ๋ยมันก็บ่ล้มครับ ตอสั้นตอแข็ง คนรถเกี่ยวก็เกี่ยวแต่ปลาย เฟียงก็บ่มี เกี่ยวแต่ปลายข้าวครับพี่น้อง คนเกี่ยว มันก็เลยเฟียงน้อย โอ้ คนเกี่ยวเกี่ยวแต่ปลายข้าว เฟียงมันก็เลยน้อยครับพี่น้อง หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว เฮาก็ตากแล้ว เฮาก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งพี่น้อง ตากแล้วเฮาก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง ไว้ถ้ากิน หลังจากนั้นก็เฮาก็ไปเป็นค่าปุ๋ย ค่ารถ ค่าพันธุ์ข้าว ค่าแรงครับ เอาเป็นทุนเป็นฮอน เก็บไว้ถ้าต่อยอดเฮ็ดนาอีกต่อไปครับ เฮ็ดนาพี่น้อง ถ้าเฮาบ่อยากมีหนี้มีสิน บ่อยากกู้หนี้ยืมสินกะ เฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว เฮาก็เก็บไว้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนหนึ่ง เก็บไว้เป็นทุนมันต่อไป ต่อยอดมันต่อไป ถ้าเฮาเอาไปใช้หมดโดยบ่คิดนี่ เฮาก็สิบ่มีเงินลงทุนต่อไป ปุ๋ยก็ราคาแพงคู่มื้อนี่ บ่คือเก่า แต่กี้สอบละ 400 500 คู่มื้อสอบละพัน สอบละพันกว่า บ่คือเก่าพี่น้องคู่มื้อนี่ ก็สิลงมาเบิ่งหม่องสิเอาท่อลงคือเก่านะพี่น้อง หญ้าก็งาม บ่มีงัวมีควายมากิน งามแฮงหญ้า เกี่ยวข้าวนี่พี่น้อง ถ้าบ่อยากให้มันเป็นฮอยรถหลายนี่ เวลาข้าวเหลืองกะเปล่งน้ำออกให้หมดเลยพี่น้องเด้อ นาจั่งบ่เป็นหลุมเป็นบ่อหลาย เพราะว่ารถเกี่ยวมันหนักอยู่เด้พี่น้อง มันก็สิปั่นบด เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังมันก็สิเป็นหลุม นี่พี่น้อง หม่องเฮาสิเอาท่อลงนี่ เฮาขุดไว้แล้วนี่ นี่เฮาขุดไว้แล้ว เฮาสิเอาท่อลง ขุดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ประมาณ 3 เมตรกว่า เอาลงแล้วก็ เอาลงแล้วล่ะ เฮาก็สิเอาดินถมพี่น้อง แต่ว่ารออีกจักหน่อย จักพักหนึ่งเฮาสิเอาท่อมาลง หญ้างามแฮงพี่น้อง หญ้าเขียวขจีเด้อครับ ลองดูครับ หญ้าซ้ำนี่งัวควายกำลังกินดีครับ กำลังอ่อนๆ อยู่พี่น้อง นี่แหละครับ เฮาเอาน้ำออกแล้ว ฮอยรถมันก็สิบ่หลายครับพี่น้อง มันก็สิต่ำ เวลารถเกี่ยวข้าวมาแล่นในนา มันก็สิบ่เป็นฮอยใหญ่ฮอยเลิก เพราะว่าเฮาเบี่ยงน้ำออกแล้ว ก็สิมาเฮ็ดกันอีกทีหนึ่งพุ้นน่ะเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากปีใหม่ครับ หลังปีใหม่พี่น้อง เฮ็ดนาปังครับ จะมาลุยกันอีกทีหนึ่ง ข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยพี่น้อง แต่ว่าตอมันนี่เพียงขาโตเด้ครับ มันงามครับ หนูหลายหลายพี่น้องนี่ หนูเต็มเลยนี่ พ้องหนูแล่นทั้งนั้นครับ ก็มีพี่มีน้องเขามาห่างอยู่ ได้กันบ่บุ้ยนี่ หนูหลายคักหลายแน่ ถ้าฝั่งเฮานี่ผักปลากระแยงบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ สาเหตุที่มันบ่มีเนี่ย เพราะว่าเฮาเฮ็ดนาสองเทื่อ เฮ็ดนาสองเทื่อแล้วก็เฮาก็ใช้ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าหญ้า บ่ว่าผักบ่ว่าหญ้าหยังมันก็สิตายครับ มันก็สิตายดับเบิด มันก็เลยบ่มีผักปลากระแยง เกิดมามันก็ถืกยาฆ่ามันก็ตายพี่น้อง ผักกระฉูดหลายแฮงพี่น้อง ผักกระฉูด นี่ล่ะพี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพู้นล่ะครับ พู้นฮอดพู้นล่ะครับ กกไม้อุ้มพุ่มสูงๆ พี่น้อง พู้นละ ที่นา เฟียงบ่หลายเลยพี่น้อง เกี่ยวข้าวปีนี้ เป็นหยังจั่งบ่หลาย เพราะว่ารถเกี่ยวมันแล่น ตัดเอาแต่ปลายๆ ครับ เพราะว่าข้าวเหนียวเตี้ยมันบ่ล้มครับ บ่มีเฟียงเลยครับ แทบสิบ่มีเฟียงเลย พี่น้องเห็นบ่ รถเขาบ่เกี่ยวต่ำคือรถญี่ปุ่นเด้พี่น้อง รถไทย แต่มันรถญี่ปุ่นมันสิเกี่ยวต่ำๆ ตัดตอเฟียงไปนำ แต่รถไทยนี่บ่ตัดเด้พี่น้อง ปีนี้ก็ข้าวก็ขาดหลายเลยพี่น้องเด้อ ขาดไปเป็นตันครับ ถ้าเป็นคู่ปีนี่สิได้ไร่ละตันพี่น้อง แจ้งข่าวเอฟซีเด้อครับเด้อ ว่าสิเอาไร่ละตัน เว้าไว้ เป็นหยังมันจั่งบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเฮาเกี่ยวข้าวแห้งโพดพี่น้อง ข้าวมันแห้งคานาพี่น้อง รถบ่มาเฮาก็เลยบ่ได้เกี่ยวง่าย ข้าวมันแห้งคานาครับ มันขาว มันเม็ดขาวคานาเลยครับ ข้าวมันคอหักเลย อยู่ในนาเลยครับ เกี่ยวไปเฮาก็ไปตากมื้อหนึ่ง ตากมื้อหนึ่งเฮาก็เอาขึ้นเล้าเลยพี่น้อง เอาไปสีมาก็เม็ดขาวจันทร์ผ่าน มันบ่เม็ดใสครับ นี่แหละพี่น้อง สาเหตุที่ว่าน้ำหนักเฮาขาดไปเป็นตัน ก็เพราะว่าเฮาเกี่ยวข้าวแห้ง มันก็ได้ไร่ละ 800 อยู่พี่น้อง ได้ไร่ละ 800 โลอยู่ครับ ปกติเฮาสิได้ไร่ละตัน ตันกว่าๆ พี่น้อยหนึ่งพี่น้อง ก็ถือว่าก็ขาดไปประมาณตันกว่าๆ นี่ล่ะพี่น้อง ก็หลายผู้หลายคนล่ะครับ ขาดคือกันเบิด บ่ได้น้ำหนักขาดคือกันเบิดครับ เพราะว่าเกี่ยวข้าวแห้งพี่น้อง เทิงข้าวเป็นโรคแน่ปีนี้ พี่น้องเฮาก็จ่ม จ่มหลายท่านอยู่ครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาธรรมดาล่ะพี่น้องเอ้ย เฮาก็ไปนำธรรมชาติ อยู่นำธรรมชาติพาไป บ่ต้องคิดหยังหลายครับ ฝนตก ฟ้าฮ้อง แดดออก ลมผ่าน มันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง นี่แหละครับ หม่องนี้แหละครับ พี่น้อง เฮาสิใส่ท่อ เฮาสิถมทางครับ ปีนี้เฮาสิใส่ท่อถมทาง คาดว่าอีกบ่โดนหลังปีใหม่นี่ เฮาสิให้รถเอาท่อลงมาใส่ รถแล่นลงมานำทางเฮาเลยนี่ เอาท่อมากลิ้งลงกลิ้งลงเลย มื้อเช้านี่พ่อใหญ่จอยลงมานาอยู่ นี่เห็นตัดต้นกล้วยอยู่ครับนี่ ตัดใบกล้วยอยู่นี่ สงสัยขึ้นเมือแล้ว หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว เฮาก็บ่ทันได้เลี้ยงไฮ่เลี้ยงนาเลยพี่น้องเด้อ วันพุธนี่ละ เฮาก็สิมาเลี้ยงไฮ่เลี้ยงนา หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว ประเพณีปู่ย่าตายายพ่อแม่เฒ่าแก่พาเฮ็ดมา เฮ็ดนาเฮาก็ต้องเลี้ยงก่อนลงนา แล้วก็เกี่ยวข้าวเฮาก็มาเลี้ยงอีกเทื่อนึง หมากสี่คำ ยาสี่กอก ของหวานสี่พา ตามประเพณีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ดมาพี่น้อง นี่แหละ พามาชมบรรยากาศครับ มื้อนี้อากาศหนาวเด้อพี่น้องเด้อ ลมวีวีครับ แต่เช้าเลยครับมื้อนี้ หนาว มื้อแลงหนาวครับ ลมวีวีเลยครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องเด้อ พามาเล่นท่งเล่นท่าเล่นท่งไฮ่ท่งนา หลังจากเฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว นี่แหละครับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนายามมื้อแลง บ่าย 4 โมงแล้วพี่น้อง เงียบ มีแต่เสียงนกเสียงกา พี่น้องเฮาก็บ่ใคร่ลงมาละเด้พี่น้อง เพราะว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วครับ เพิ่นก็อยู่บ้านอยู่ช่องกัน บ่ได้ลงมาอยู่ไฮ่อยู่นานำ คือพี่น้องฝั่งลาวเด้อครับเด้อ อยู่ในบ้านในช่องกัน ขอบคุณทุกกำลังใจเลยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเด้อ กดรัวๆไปเลยครับ ฝากกดติดตามนะพี่น้องเด้อ เบิ่งกันไปพี่น้อง เกิดบนมนุษย์ร่วมชาติก็เบิ่งกันไป กดไลค์กดแชร์กันไปครับ ขอบคุณนะครับเด้อ เอฟซีทุกท่าน ที่ให้กำลังใจมาตลอดครับ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วครับ ไปแล้วครับ